สวัสดีครับ the fifteen minute dot com รู้สึกดีใจและขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาดูคลิปของเรา เราจะพยายามทำคลิป สิบห้า นาที ให้มีประโยชน์กับทุกคนเป็นอาหารสมองต่อสุขภาพใจและกายเพียงวันละ สิบห้า นาที the fifteen minute dot com สิบห้า สิ่งที่ควรทำในวัยอายุ สามสิบ อัพ เพื่อพัฒนาชีวิตตัวเอง หนึ่ง ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย โดยประมาณอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ร่างกายของคนเราจะหยุดการสร้างและเติบโต เช่นการทำงานของต่อมต่างๆของร่างกาย การเผาผลาญพลังงานก็จะไม่เท่ากับเด็กๆวัยรุ่นอีกต่อไป พอมาถึงวัยทำงานก็ไม่ได้มีกิจกรรมและการออกกำลังกายแบบนั้นแล้ว How to หรือวิธีการก็คือเราควรชดเชยตัวเองด้วยการออกกำลังกาย เช่นวิ่งหลังจากตื่นนอนตอนเช้าสัก หนึ่ง ชั่วโมง หรือเดินสัก สิบห้า นาทีสลับวิ่งเหยาะๆให้ครบ หนึ่ง ชั่วโมง วันเว้นวัน ถ้าทำทุกวันได้ก็จะดีต่อหัวใจและร่างกาย สอง งดหวานลดเค็ม กินแบบนี้มานานแล้วจู่ๆจะให้ไม่กินได้ยังไง อันนี้จะต้องบอกให้คิดว่าและถามตัวเองก่อนว่าถ้าเรางดหวานงดเค็มแล้วจะช่วยให้ไม่ป่วยร่างกายทรมานตอนแก่ๆทำได้เลยตอนนี้เราจะอยากทำเพื่อตัวเองไหม การกินอาหารรสหวานหวานเค็มๆนั้น หนึ่ง สิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็น สอง เกิดการสะสมและมีการเจ็บป่วยแน่นอนในอนาคตจากการกินของหวานและเค็ม สาม เสียเงินไปให้หมอเพื่อที่จะให้หมอบอกว่าให้เราหยุดลดหวานลดเค็มตอนป่วย ทำไมถึงไม่ทำตอนนี้เลย เพียงแค่ทำตอนนี้อาจจะขัดใจตัวเอง แต่มันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็เพื่อตัวเองที่มีสุขภาพดีในอนาคต สาม เลิกบุหรี่เลิกเหล้า หยุดเร่งร่างกายให้เจ็บป่วยได้แล้ว ถ้ายังเคยชินกับการสังสรรค์กินดื่มปาร์ตี้ โรคมะเร็งปอดมะเร็งตับ ทรมานร่างกายจากความสุขชั่วคราวของเหล้าบุหรี่ อาจหากิจกรรมอื่นมาแทนโดยการนอนสามทุ่ม ตื่นตอนเช้าออกมาวิ่ง เปลี่ยนกิจกรรมเหล้าบุหรี่ด้วยการย้ายเวลาไปวิ่งช่วงเช้าแทน ดีต่อร่างกายและสุขภาพแน่นอน อยู่ที่ใจล้วนๆ ซึ่งอาจจะต้องฝึกด้วยการนั่งสมาธิก่อน เพื่อเพิ่มอาหารสมองที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพใจและกาย จากนั้นการเลิกเหล้าบุหรี่ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สี่ สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอน การสวดมนต์ตามด้วยการนั่งสมาธิก่อนนอน ช่วยให้อารมณ์ความคิดจิตใจเราสงบลงได้ด้วยสวดมนต์ท่องคำความหมายดีๆ จิตใจเราย่อมจดจ่อและเกิดสมาธิต่อตัวเองเวลาที่เราสวดมนต์ การนั่งสมาธิฝึกจิตและสติให้นิ่ง ลดความเครียดเหล่านั้นได้ จำเป็นจะต้องฝึกทุกวัน ซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่นอน ขอให้มีความตั้งใจ ห้า เข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นนอนตอนเช้าทุกวัน เพียงแค่การนอนตอนสามทุ่ม เริ่มต้นด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็หลับตอนสี่ทุ่ม นอนให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อตัวเอง How to หรือวิธีการก็คือ แค่นี้ก็ช่วยให้ร่างกายดีขึ้นแล้วไม่ต้องไปเสียเวลา เพราะว่าการเสียเงินไปซื้ออะไรมากินหรือมาทา เป็นเหยื่อ เป็นทาสการตลาดของสินค้าประเภทนั้น ช่วงที่เรานอนหลับสนิทตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งหรือตีสอง เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ร่างกายจะมีกระบวนการในการทำงานของต่อมต่างๆของร่างกาย เพื่อการฟื้นฟูดูแลซ่อมแซมสุขภาพและร่างกายของเรา หก อ่านหนังสือวันละหนึ่งชั่วโมง หาหนังสือที่มีประโยชน์ต่อความคิดพัฒนาตัวเองมาอ่านทุกวัน เป็นสิ่งที่ควรเราควรฝึกฝนทุกๆวัน สังเกตได้จากนักธุรกิจเศรษฐี เขาจะอ่านหนังสือเป็นอาหารสมองกันทุกวัน ส่งข้อมูลดีๆให้กับตัวเอง เพื่อตัวเอง ข้อนี้เป็นอาหารสมองที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพใจและกายโดยตรง เจ็ด หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ถ้าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและทำให้เกิดการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นก็คงจะดี แต่ส่วนใหญ่แล้วคือไม่ใช่ เพราะโดยธรรมชาติของคนเรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่รวยกว่า มีของใช้ดีกว่า แต่งตัวดีกว่า มีรถมีบ้านที่ดีกว่า มีคนรักที่ดีกว่า ทั้งหมดเหล่านี้ให้หยุดเสียเวลาคิดแบบนั้นทันที เพื่อตัวเอง How to หรือวิธีการก็คือ เพราะว่าการคิดแบบนั้นไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นมา แถมยังทำให้เรารู้สึกต่ำต้อยแย่ลงไปอีกด้วยซ้ำ การจะสร้างความคิดความรู้สึกแย่ๆติดลบกับตัวเองนั้น เราจะทำไปทำไม ลุกขึ้นมาจากวงล้อมแบบนั้น เอาเวลาที่มีค่าของเราไปอ่านข้อต่อไปแล้วเป็นคนใหม่ดีกว่า แปด เมื่อเราทำอะไรผิดพลาดควรยกโทษให้อภัยกับตัวเอง เลิกย้ำคิดย้ำทำฝังใจกับสิ่งที่ทำผิดลงไปแล้ว อดีตเมื่อผ่านไปแล้วเป็นเพียงแค่บทเรียนแล้วก็จำไว้เพื่อปรับปรุงและแก้ไข ระวังอย่าให้พลาดซ้ำขึ้นมาอีก แล้วลุกขึ้นเดินไปกับเรื่องสนุกๆเรื่องดีๆ ดีกว่าเป็นไหนๆ ใช้เวลากับเรื่องเพื่ออนาคต ดีกว่าเสียใจกับเรื่องที่ผิดพลาดในอดีต เรื่องดีๆรอเราอยู่ เราออกไปค้นพบและหามันให้เจอ เก้า หาความหมายของชีวิตตัวเอง ความหมายของชีวิตของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน และอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เทคนิคง่ายๆ เพื่อตัวเองเป็น how to วิธีการก็คือ ถ้าเรื่องไหนสิ่งไหนที่เราทำแล้วเป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น ก่อให้เกิดรายได้ ทำได้ไม่เบื่อไม่เหนื่อย ทำแล้วมีความพอใจมีความสุขกับสิ่งนั้นๆ ทำแล้วอยากทำอีก ทำแล้วคนอื่นคนรอบข้างก็รู้สึกยินดีประทับใจกับผลงานของเราด้วย สร้างรายได้ให้อยู่ได้ด้วย นั่นแหละอาจจะเป็นแนวทางของการหาความหมายของชีวิตตัวเอง สิบ หยุดเอาใจคนอื่นเกินไป เอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นประโยคที่ดี แต่อาจจะต้องมาชั่งใจให้พอดีกับประโยคที่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเช่นกัน หาความพอดีเอาใจใส่ดูแลตัวเอง ก่อนที่เราจะต้องจ้างใครมาดูแลตัวเราเองในวัยชรา การที่มีสุขภาพที่ดีในวัยสูงอายุเป็นสิ่งที่เงินมากมายแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้ เอาใจตัวเองด้วยการทำข้อต่างๆข้างต้นทีละข้อทุกๆข้อที่อ่านมาข้างหมดด้านบน เหล่านี้เป็นอาหารสมองที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพใจและกาย สิบเอ็ด มีความสุขกับสิ่งรอบข้างเสมอๆ ส่วนใหญ่คนทั่วไปมักจะเกาะตามกระแสสังคม แคร์สังคมรอบข้างมากซะเกินกว่าสิ่งรอบข้างตัวเองจริงๆ ไม่จำเป็นขนาดที่จะต้องใช้มือถือหรือรถแพงๆ รุ่นเดียวกับใครๆ เหมือนเป็นการสร้างเปลือกใส่หน้ากากให้ตัวเองมากเกินไป โดยเบื้องหลังแล้วจริงๆเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกกับมันตรงนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคล ความสุขรอบๆข้างตัวเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน หา how to กับความสุขสิ่งรอบข้างให้เจอ อย่างเช่น ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำดู เช่น ลองทำอาหารเองดูบ้าง ลองปลูกต้นไม้หน้าบ้านตัวเอง หรือออกไปเที่ยวถ่ายรูปให้สวยกว่าเดิมนั้น เราจะต้องทำยังไง สิบสอง เริ่มทำตามเป้าหมายชีวิตตัวเอง เป้าหมายชีวิตตัวเอง ใครยังไม่มียกมือขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะหวังแค่เรียนจบทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองก็พอแล้วก็เหนื่อยแล้ว เป้าหมายของตัวเองลืมคิดเพราะไม่ได้มีมาแต่แรกแล้ว ในเมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ก็มีเป้าหมายของชีวิตตัวเองได้แล้ว เริ่มเลย อยากเป็นอะไรทำอะไรที่อยู่ได้ มีรายได้ทำแล้วมีความสุขที่อยากให้ไปถึงเวลาเช้าเร็วๆแล้วรีบตื่นไปทำมันทุกๆวัน มันท้าทายตัวเองว่าจะได้ทำออกมาดีแค่ไหนดีกว่าต้องตื่นเช้าไปเสียเวลากับรถติดบนท้องถนน แย่งกันขึ้นรถ บี ที เอส ลง เอ็ม อาร์ ที ตอกบัตรขายเวลาชีวิตให้กับคนอื่น สิบสาม ไม่เสียเวลาตัดสินคนอื่น อะไรที่เกิดขึ้นที่ตาเรามองเห็น ความคิดเราก็จะคิดทันที เช่น ทำไมรถคันนั้นขับเร็วดูน่าอันตราย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะรีบพาใครในรถไปโรงพยาบาลก็เป็นได้ เราควรให้ความเป็นคนทุกๆคนเท่ากันด้วยการไม่ตัดสินใจใครในทันทีที่เราเห็นเหตุผลแท้จริงของแต่ละคนสายตาเราไม่อาจรับรู้ได้ เอาเวลานั้นมาตัดสินใจตัวเองลงมือทำอะไรที่ดีๆจะดีกว่า สิบสี่ ประหยัดสิ่งที่ควรประหยัดมีคำกล่าวที่เคยอ่านเจอแล้วนำมาใช้จนถึงทุกวันนี้ก็คือเงินที่ประหยัดได้ทำได้ง่ายกว่าเงินที่ต้องหามาคิดต่อไปได้อีกว่ารวมถึงการใช้เวลาในการหาเงินเมื่อเปรียบเทียบกับการประหยัดเงินหยุดจ่ายตามอำเภอใจตามเพื่อนที่ทำงานตามโซเชียลมากเกินไปเกินกำลังของตัวเองการประหยัดนั้นช่วยให้การเงินของตัวเองไม่ต้องติดลบในแต่ละเดือน สิบห้า เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยใครคิดว่างานบ้านเป็นงานของแม่บ้านเท่านั้นถ้าคุณมีบ้านของตัวเองการเก็บกวาดบ้านไม่ให้รกเป็นความรับผิดชอบของคุณเองที่จะต้องจัดการมันด้วยตัวเองตัวเราเป็นอย่างไร ดูได้จากบ้านของตัวเราเอง เริ่มจากการเก็บที่นอนหลังจากการตื่นนอนเลย คราวนี้เวลาใครมาบ้านเราตอนไหนก็ไม่ต้องอายใครแล้ว บทสรุปส่งท้าย สิบห้า สิ่งที่ควรทำ เพื่อนๆลองอ่านแล้วนำไปปรับใช้กับตัวเองดู บางอย่างอาจต้องใช้เวลาเพียงขอแค่ให้ลงมือทำก็แค่นั้นเอง ได้รับความเปลี่ยนแปลงดีๆอย่างไรก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป the fifteen minute dot com อาหารสมองที่มีประโยชน์ดีกับสุขภาพใจและกายของคุณเพียงวันละ สิบห้า นาที the fifteen minute dot com